นมัสการ พระคุณเจ้าทุกรูป ผม พระประพันธ์จันทโกนะครับจากกองกำลังผาเมือง เมื่อหกเดือนที่แล้ว ผมได้ สูญเสีย processing ในเรื่องของ เอ่อความ ความเข้าใจและและ การเรียกเรียบเรียงคำพูดนะครับ ในบางครั้งปัจจุบันนี้อาจจะทำให้การ การพูดวกวน และสื่อความหมาย ไม่ไม่ไม่ต่อเนื่องได้นะครับแต่วันนี้ก็จะพยายามเพื่อให้ บอกให้ทุกท่านทราบถึง ความความรู้สึก ที่เกิดขึ้นในระหว่าง ได้บรรพชาอุปสมบท ครับสิ่งแรกที่ได้รับก็คือ ความความสงบ เย็น การมีจิตใจที่ ร่ม ละเว้น จากสิ่งที่เป็นอบายทั้งปวงนะครับ ผมได้สามารถที่จะ เลิกที่จะสูบบุหรี่แล้ว สิบวันที่ผ่านมาสามารถพูดได้เต็มปากว่าเลิกแล้วแม้ว่าในบางครั้งความความรู้สึก กระหายความหลงมันจะ โผล่มาบ้างเป็นครั้งคราวแต่การที่พระอาจารย์ได้ อบรมสั่งสอนให้ ใช้ สติ ทำให้ ข่ม ความรู้สึกเหล่านั้นได้ ครับ สตินั้นเป็น พื้นฐานของ หลักการปฏิบัติธรรมหรือแม้กระทั่งการ ดำเนินชีวิตในฆราวาสโดยทั่วไปหากเราปราศจากซึ่งสติแล้ว การ การมองอะไรนั้นก็ไม่สามารถที่จะมองเห็นได้อย่างครบถ้วนรอบด้าน ครับ การมีสตินั้นทำให้มีจินตนาการที่สามารถ นึกภาพที่มันอาจจะขึ้นที่มันอาจจะเกิดขึ้นในบางครั้งที่ยามไม่มีสติแล้วมองไม่เห็นอย่างเป็นเหตุเป็นผลเป็นตรรกะ มีจินตนาการที่สามารถ ชี้ ไปถึงข้อบกพร่องที่อาจจะเกิดขึ้นผมก็ผมขอเน้นว่า เป็นไปอย่างเป็นตรรกะ นานมาแล้วที่ ผมได้ละเลย ธรรมะ ของพระพุทธองค์ ในช่วงเวลาเด็กนั้นได้ ได้ศึกษาธรรมะจากการเล่าเรียน ตามโปรแกรมต่างๆที่รัฐบาลจัดขึ้นเช่นเช่น โรงเรียนพุทธศาสนาวันอาทิตย์เป็นต้นแต่เมื่อ เติบโต จะจำเป็นต้องใช้ชีวิตทางโลกมากกว่า ผมก็มุ่งหวังที่จะ ใช้ชีวิตในทางโลกอย่างอย่างเป็น มืออาชีพก็ศึกษาแต่ในในเรื่องเกี่ยวกับ ความเป็นไปได้ในอาชีพของตัวเองที่จะเป็น มืออาชีพนะครับก็ทำให้ละเลยบางทางธรรมไป ทั้งที่ ในใจตัวเองนั้นรู้อยู่ว่า ขาดบางสิ่งบางอย่างไป จนกระทั่ง วันนี้ ผมสามารถที่จะบอกกับทุกท่านได้ว่า เราจะไม่มีทางประสบความสำเร็จ ในทางโลกได้เลยหากไร้ซึ่งสติ นะครับสิ่งที่ขาดหายไปได้ถูกทดแทน ได้ได้ถูกชักนำให้เห็น ในช่วงที่สิบวันที่ผ่านมา จนถึงปัจจุบัน ทำให้กลับระลึกได้ว่า มันเกิดอะไรขึ้นและเหตุใดเราจึงไม่สามารถที่จะ ข่มจิตใจหรือ เอ่อปล่อยวาง ความชั่วทั้งหลายแหล่ออกไปจากจิตใจได้ ผมยอมรับว่าในสมัยเด็กนั้นผมได้ใช้ ชีวิตอย่างประมาทนะครับ ตั้งแต่ สูบสูบบุหรี่ ดื่มสุรา ครบ เหมือนอาจารย์ วัดร่องขุ่นเช่นเดียวกันนะครับ และ แล้วก็ส่งผลให้เมื่อหกเดือนที่ผ่านมานั้น มีมีสิ่งมาเตือนให้ผมได้ทราบว่าการใช้ชีวิตเยี่ยงนั้นเนี่ย จะทำให้เราไม่สามารถที่จะ สานต่อความดีงามในด้านจิตใจต่อไปได้ นะครับ ทำให้เรา ผมเกิดความรู้สึกที่ ที่อยากอยากจะกลับมาศึกษาและปฏิบัติธรรมใหม่ แล้วก็ได้ได้ได้กลับมาศึกษา ในเวลาอีกไม่นานหลังจากเกิดความรู้สึกอันนั้นขึ้น ทั้งนี้ผม ดีใจและกลับขอบพระคุณพระอาจารย์เอกเอกชัยสิริญาโณนะครับ ที่ได้ให้โอกาสกับผมอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ขอขอบคุณ ท่าน ทุกรูปที่ ได้มาปฏิบัติธรรมร่วมกันในวันนี้และก็ เป็น มิตรเป็นสหายธรรมกันในอนาคตต่อไปผมขอขอบคุณครับ